วันนี้เราไม่แนะนำร้านเติมเกม ร้าน Pay to Win Top Up ร้านเติมเกมที่สะดวกรวดเร็ว เติมเองได้โดยไม่ต้องรอคิว และที่สำคัญ ราคาถูกและปลอดภัย ต้องที่นี่ร้านเติมเกม Pay to Win Top Up ครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ตามใจ Channel นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Ragnarok M Classic นั่นเอง ส่วนในวันนี้เราจะมาแนะนำเสกสาย PVP หรือ 66 นะครับ แตกต่างจากเดิมนะครับ จะเน้นแต่ PVP ตอนนี้เรามาดูเหมือนเดิมนะครับ status เอาไว้หลังสุด เรามาดูของสวมใส่กันก่อนครับ สิ่งจำเป็นนะครับคาถาเลือดครับ คาถาเลือด คาถาเลือดนะครับ จะใส่คู่กับผ้าคลุมแดงครับ อันนี้ที่ตามใจไม่อัพขั้นต่อเพราะว่ามันต้องตีบวก15นะครับ จะบวกเลือด จะใส่คู่กับ นี่ครับ ผ้าคลุมแดงคืออันนี้ครับ เมื่อใส่คู่แล้วเกิดอะไรขึ้น damage กายภาพลดลง 10% และทุกการตีบวก1นะครับ จะเพิ่มลดกายภาพอีก 10% ครับ ก็ใส่คู่กันได้เลยครับน้องตัวนี้นะครับ บวกเลือดเน้นเลือดนะครับ ชุดเกราะอันนี้กรณีเราไม่มีการ์ดออกฮีโร่ไม่มีการ์ด กันเฟียนะครับ เราก็จะใส่เป็นชุดเกราะแมลงทอง โดยที่ออฟแมวพยายามหาได้ stun resist นะครับ เอาง่ายๆ stun resist ให้รวมได้100นะครับ มันจะไม่ติด stun ได้จากเกาะ50แล้วก็หาอีก50ครับ แล้วก็ฟีดถ้าเกิดเราหาได้ด้วยเนี่ยแต่ผมยังไม่มีเหรียญแมวมารีนะครับ ก็จะรี หาเป็นฟีดเพิ่มเติมครับ ถ้าไม่ได้จริงๆก็ damage reduce ครับ ก็ตอนนี้ผมกัน stun 100แล้วนะครับ แล้วก็ โล่นะครับ โล่กันคน อันนี้กันธาตุนะครับ ก็จะใส่เป็นโล่ฮูกครับ โล่นกฮูกบอสนกฮูกนะครับ โล่กระจกนั่นเอง ก็จะ สามารถกันธาตุได้มากขึ้นดูนะครับ อัปเกรดขั้น4กันธาตุทุกธาตุ 5% ทุก1 refine บวก MDF 1นะครับ การ์ดผมใส่เป็นการ์ดกัน frost อันนี้ต้องเป็นสปาชัยดาวนะครับ2ใบ ตอนนี้ยังไม่มีครับ ยังเลือกไม่ได้ก็เป็นการ์ดสติงก่อนนะครับ ก็อนาคตเป็นสปาชัยดาว รองเท้านะครับ ผมใส่เป็นการ์ดบอสที่กันขนาดลบ 30% นะครับ ใส่ไปก่อน มีผลกับกายภาพ ไม่มีผลกับเวท ย้ำนะครับ อันนี้ test เรียบร้อยแล้วครับ ผ้าคลุมล่ะผ้าคลุมผมก็ใส่เป็นออกเบบี้นะครับ แล้วก็ใส่สมุดฝากสมุดอีก1ใบครับ ก็จะกัน ธาตุธรรมชาติอีก 35% ครับ ส่วนการ์ดที่ตัวผมใส่เป็นโกติ้งนะครับ ตอนนี้สายกายภาพน่าจะตีเราไม่ค่อยเข้าแล้วครับอันโล่ก็เลยเป็นโล่ที่ใส่กันเวทนะครับ แต่เล่นจริงๆต้องมีโล่ไว้เปลี่ยนกันกายภาพแบบเยอะๆกว่านี้นะครับ อันนี้ยกตัวอย่างคร่าวๆนะครับ ส่วนแหวนนะครับ Survivor Ring แน่นอนครับกันกึ่งมนุษย์ครับและตีบวก 12 นะครับบวกเลือดอีก 4% ตีบวก8บวก 3% การ์ดจะเป็นฮอลองดาวนะครับไว้ขุดนะครับไว้ขุด แล้วก็ที่สำคัญครับ Survivor Ring ครับ Smoky ครับอีกข้างหนึ่ง Smoky นะครับ ฝั่งขวานะครับเป็นหมวกนะครับหมวกเบเล่ฟ้านะครับตอนนี้ณเวลานี้นะครับใช้ใบนี้ก่อนลด damage 10% เห็นไหมครับ การ์ดเป็น Archangel Ring นะครับ Arch Ang ฝากสมุดจะเด้งเลือด 10% ด้วยนะครับก็คือใส่ใบหนึ่งฝากใบหนึ่งครับหน้ากากตอนนี้ก็เป็นหน้ากากกอบบินและกันลีดเดอร์นะครับน่าจะดีสุดในณเวลานี้ครับ ก็เป็นปากโกดนะครับอนาคตจะมีอันอื่นมาใส่นะครับ อันนี้หลังก็เป็นตัวนี้นะครับเป็นเอ็มเลอร์ฮาร์ดณเวลานี้นะครับหลังอนาคตใส่บ้านกิวครับหางบ้านกิวครับตอนนี้ณเวลานี้ยังใส่ได้เท่านี้อยู่ครับ การ์ดก็แนะนำไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรของสวมใส่ขั้นต้นประมาณนี้ครับ ต่อไปนะครับสาย PVP skill ครับ skill เรามาดูกันครับ อันนี้ อัพอะไรไปก็ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นคลาส1นะครับเราไม่ได้ใช้อยู่แล้ว พอมันเป็นคลาส2นะครับนี่ครับสิ่งสำคัญนะครับ ที่เราจะเล่น land ครับ Energy Code ครับ free cash ครับนี่ขาดไม่ได้ครับเพิ่มไล่ชาวบ้าน พออัพเกินเพิ่ม fix cooldown cast time อีก2วิ fix cast time 2วิต่อให้พวกไลท์หลอดมา โดนเพิ่ม2วิบวกกับไล่ช้าลงอีก 75% ครับใครโดนไปโคตรหัวร้อนครับผมก็ร้อนครับตาข่ายครับเอาไว้จับครับ ช่วยเหลือตัวเองครับ เมื่อเราเล่น66สิ่งที่สำคัญคือการเปลี่ยน mana ครับเปลี่ยน mana เพื่อเอาเลือดเราเป็น mana เพื่อแลก mana ให้กับเพื่อนครับ แลก mana ให้กับเพื่อนครับ Safety Wall หลบเวท Dispel ก็คือยกเลิก debuff ทั้งหมด นะครับถ้าใช้กับเพื่อนล้าง debuff ให้เพื่อนและไม่ติด debuff อีก9วิใช้ในกรณีไหนครับมองเราจะไปต่อยแม่งดิดเลยครับแล้วก็ให้เขาวิ่งเข้าไปต่อยฟรีเลยครับปัง ไม่โดนอะไรเลยครับ ต่อไปใช้กับศัตรูโดนยกเลิก buff ทั้งหมดย้ำว่าทั้งหมดและรับ buff ไม่ได้อีก9วิครับ เพื่อนสมมติมองโดนเราไล่ dispel ใส่ไปใช่ไหมครับ เขาจะเรียกบอลมาต่อยพื้นให้ตัวแดงไม่ได้ครับ เด็ดไหมล่ะ ก็9วิครับนี่แหละครับตัวทีเด็ดของเสก ไล่ spell ส่วนอันนี้นะครับ ตามใจอัพ ยังไม่เต็มเพราะ job ไม่มีนะครับเอาไว้ทำ mana ให้ตรงข้ามเหลือ 0% โอกาสอัพเต็มก็ 25% เราไม่เน้น damage เน้นปั่นป่วนนะครับเน้นปั่นป่วน พอมาเป็นคลาส3นะครับเราไม่ได้ใช้อะไรเลยนะเวลานี้นะครับ Warm Beat อัพมาก็ ตอนนี้ยังไม่เก่งครับ ถ้าเกิดเป็นอนาคต Warm Beat ติดตัวจะเก่งครับ Warm Beat ปัจจุบันเป็นไล่ลงพื้นจะเป็นทรงนี้ครับ มันไม่ได้ฮิวแรงครับ มันจะเป็นทรงนี้ครับ แต่ถ้าเกิดมันติดตัวเมื่อไหร่จะเก่งครับ ต่อไปการตั้งค่า skill นะครับ อย่างที่บอกครับ ล็อกขา safety wall หน้าแรกนะครับ เป็นเพิ่มไล่ลบ buff dispel earth แล้วก็อันนี้เป็น black hole เดี๋ยวจะพาไปดู skill นี้นะครับ แล้วก็ทางนี้เป็นไซส์ขุดครับ Worm Bead แลกเลือด แล้วก็โอน mana ให้ monk อันนี้รวม buff ครับ รวม buff ของผมจะใช้เป็นสโมกกี้คู่กับคอหมาครับ ดูตรงหน้าจอนะ ผมจะตั้งสลับแหวนได้ไหมครับ เมื่ออันนี้เมื่อสมมุติเราจะต้องการมุด เราก็สลับมาปุ๊บกดปุ๊บ มันจะหายตัวพร้อมกับวิ่งเร็วครับ แล้วก็สลับแหวนกลับเป็นเพิ่มเลือดครับ ระหว่างหายตัวถ้าเกิดคอหมาหมดจะวิ่งช้าอืดเป็นเต่าเห็นไหมครับ แต่ระหว่างหายตัวเราไล่อะไรก็ไม่หลุดครับ เราไล่อะไรก็ไม่โผล่ตัวครับ ทีเด็ดอยู่ตรงนี้แหละครับ ไล่อะไรก็ไม่หลุดโอเคนะครับ ก็ตัวนี้ที่ slow จะแก้ไขได้โดยการใช้การ์ด Moonlight ครับ ตรงรองเท้าครับ อันนี้ก็จะดูเต่าเต่าหน่อยนะครับ ต่อไปครับการอัพ rune การอัพ rune นะครับ อัพ rune นี่ครับ ถอยออกมา สิ่งแรกที่คุณต้องทำนะครับ สิ่งแรกที่คุณต้องทำของ rune ฝั่งนี้นะครับ ผมจะแนะนำ skill นี้ครับ Black Hole ครับ Black Hole เอาอันที่ใกล้คุณที่สุดครับ Black Hole คือ skill ที่ตามใจทำให้ดูนะครับ Black Hole ครับ อันนี้ขาดอีก2มันใช้30 Black Hole นะครับ เอาให้ได้สักอันนึง ต่อไปครับ ผมเน้นในการแลกเลือดเปลี่ยนเลือดให้เพื่อนนะครับ แลกเลือดเปลี่ยนเลือดให้เพื่อนนะครับ โดยที่ผมขออนุญาตเอาชื่อนะครับ มันเยอะครับ HP Conversion Effect นะครับ เดี๋ยวผมเลื่อนเลยนะครับอืดอืดอืดคือเราจะแลกเลือดได้เพิ่มขึ้นครับ เอาเลือดเป็น mana ให้เพิ่มขึ้นครับ จะมี2จุดบนล่างครับ เห็นไหมครับ ผมเน้นพวกนี้นะครับ เพราะอะไร เพราะว่าเราแลกให้มองต่อยใน66 mana ไม่รีเองนะครับ อันนี้เป็นสำคัญนะครับ แล้วก็ที่เหลือมุ่งไป Black Hole ได้เลยครับ เพราะที่เหลือเราไม่ค่อยได้ใช้ครับ ส่วนอันนี้ผมมีติดไว้นะครับ เพราะว่า สร้างพื้นน้ำแล้วศัตรูจะเข้าในพื้นน้ำติด freeze นะครับ อันนี้ผมสามารถ reset ทิ้งได้นะครับ เพราะว่าผมจะได้ Black Hole เพิ่มครับ โอเคต่อมาเมื่อเราอัพได้ Black Hole แล้ว Black Hole จะไปอยู่ไหนครับ Black Hole จะมาอยู่ skill ช่อง2ครับนี่ครับ Black Hole ครับเรามาอ่าน skill กันนะครับ Black Hole นี่ครับ จะดึงศัตรู3เมตรสูงสุด2เป้าหมายให้ติด slow ใน Black Hole ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้และไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ครับ ไม่ผลกับมินิและ MVP มันเป็นการช่วยเพื่อนดึงจังหวะนะครับ ช่วยเพื่อนในการดึงจังหวะ ย้ำดึงจังหวะนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนี่ครับผมอัพมาใหม่ skill หลุดขออภัยด้วยครับ อัพเวล skill มันเลยหลุดครับ สมมุติเนี่ยเพื่อนเห็นเพื่อนกำลังจะโดนจะวิ่งเข้ามาปุ๊บเรา Black Hole ใส่เลยครับ เรียบร้อยครับโดนดูด นี่แหละครับโดนดูดใส่ ต่อไป status นะครับเหมือนเดิม วิท99ก่อน เหมือนเดิมครับ land ให้ไลท์หลอด land ให้ไลท์หลอด และ Black Hole ถ้าไลท์หลอดได้จะเด็ดครับ คือจังหวะแบบโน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 ปุ๊บเพื่อนจะตายหรือศัตรูวิ่งมาดึงไว้ครับ จบไลท์หลอดเท่านี้เลยครับ สิ่งที่จำเป็น step การเล่นเป็นยังไงครับเราไม่มี damage ครับ ผมเล่นสมมุตินะ save ตัวเองใครเข้ามาเอาหุ่นไลกาเข้ามา ใช่ไหมครับเพิ่มไล่ใช้กับพระนะครับ dispel ใส่ซะเฮ้ยช่วยพระเราหน่อยพระปุ๊บดูด หรือดูดไว้ครับแล้วก็ให้เพื่อนเราล่อเห็นไหมครับ ล็อกขา เท่านี้เลยครับ เรามีหน้าที่ป่วนไม่ใช้ damage ย้ำไม่ล้มเฮ้ยมองอยากต่อยแลกเลือด เอาเลือดไปเป็น mana เสร็จปุ๊บ เฮ้ยแลก mana หน่อยเอาไปเลยเพื่อนเห็นปะมองก็จะได้ต่อยได้รัวๆครับ พอกลับมาหาเราเสร็จปุ๊บปึ้งปึ้งปึ้งไอ้แลกแล้วเพื่อนไป ประมาณนี้ครับ ขุดปุ๊บ โดนเขาโถมโถมไม่โดนโถมเปลี่ยนเป็นคอหมาครับปั๊บ วอล์กหลบเรียบร้อยเปลี่ยนกลับอย่าลืม นี่ครับ โดนโลกมาก็มุดหนีได้นะครับจะได้ไม่โดนปลดนะครับเหมือนเดิม Black Hole ดึงไว้ ล็อกขาเพิ่ม เอ้ยมันแลนเอ้ยมันไม่โทรมาแลน ประมาณนี้ครับ ก็เป็นไงบ้างครับกับเสก66นะครับเราจะเล่นปั่นป่วนเน้นอึดเน้นไม่ตายเน้น support ทีมเป็นภาพรวมนะครับก็ตามใจย้ำเสมอนะ ไม่ให้แนะนำไป damage ผม test แล้วตีหลัก 300,000 กับหุ่นตีคน 2,000 ครับ เตือนนะครับเตือนด้วยความหวังดีก็สุดท้ายแล้วก็เป็นยังไงบ้างครับกับเสกสาย PVP ล้วนนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่มารับชม กันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับสำคัญครับลืมไม่ได้ครับสปอนเซอร์ใหญ่ครับ Pay to Win Top Up ครับ กดลิงก์ใต้ description หรือใส่โค้ด TJC ให้ได้ตามใจนะครับเป็นการ support ตามใจนะครับคิดถึงการเติมเกมคิดถึง Pay to Win Top Up ใส่โค้ด TJCH ครับ ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับ